แบบระบบหมู่
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้า นายทินกร น้อยมหาชัย ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านโคกศรี จตุรภูมิพิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนคร เขต สอง บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปี ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชาสังคมศึกษา ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และวิชาดนตรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หก
งานที่ได้รับมอบหมายด้านการสอนและการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ กับรายวิชาอื่นๆ เช่น วิชาศิลปะ วิชาดนตรี วิชาสังคม มีการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยให้ผู้เรียนเป็นผู้ลงมือปฏิบัติจริง ได้มีผลงานเป็นรูปธรรม จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทั้งสองรูปแบบ นักเรียนเกิดการเรียนรู้ เกิดกระบวนการคิดวิเคราะห์ และสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
งานที่นอกเหนือจากการสอนทั้งในและนอกห้องเรียน เป็นเจ้าหน้าที่ตรวจรับพัสดุ คณะกรรมการฝ่ายกิจการนักเรียน ครูเวรประจำวันอังคาร ข้าพเจ้าได้ส่งนักเรียนเพื่อแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนคร เขต สอง ในกิจกรรมการใช้เข็มทิศ สะกดรอยและคาดคะเนได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับสองเป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวดมารยาทไทย ระดับประถมศึกษา งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับศูนย์เครือข่าย เป็นคณะกรรมการตัดสินการใช้เข็มทิศ สะกดรอย และคาดคะเน งานศิลปหัตถกรรมระดับเขตพื้นที่การศึกษา สกลนครเขต สอง เป็นผู้ช่วยวิทยากรการฝึกอบรมโครงการจัดกิจกรรมลูกเสือในสถานศึกษา โดยศูนย์เครือข่ายที่ สิบห้า ดูแลภูมิทัศน์ ปรับภูมิทัศน์ในสถานศึกษา ให้สะอาดและน่าอยู่ ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ และปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถ
จากการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มรอบที่ สาม ของข้าพเจ้า ได้รับคำแนะนำจากคณะกรรมการการประเมิน ข้าพเจ้าได้นำข้อเสนอแนะและจุดที่ควรพัฒนามาปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ จุดที่ควรพัฒนา เช่น ต่อยอดโครงงานคุณธรรม เพื่อเป็นฐานในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี มีระเบียบวินัย เรื่องรองเท้าเข้าแถว จัดทำแผนการสอนหน้าเดียวเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง จัดการสอนทดลอง สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ข้าพเจ้าได้ศึกษาปัญหาเกี่ยวกับการเรียนการสอนที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน และใช้การทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ซึ่งพบว่านักเรียนส่วนมากในโรงเรียน ไม่ชอบเรียนวิชาสังคมศึกษา เนื่องจากคิดว่าเป็นวิชาที่น่าเบื่อ ต้องฟังครูบรรยายเป็นส่วนมาก และสิ่งที่ครูนำมาสอนเป็นเรื่องไกลตัวหรือเนื้อหาอยู่ในบริบทอื่นๆ สังคมอื่น และอีกปัญหาหนึ่งที่สำคัญคือ ครูขาดสิ่งจูงใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทำให้นักเรียนเกิดความเบื่อหน่ายต่อการเรียน จากสภาพปัญหาดังกล่าวเพื่อแก้ปัญหา จึงได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียนเรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้สื่อประกอบการเรียน เรื่องลักษณะทางกายภาพของประเทศไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ผลวิจัยพบว่า ภายหลังการจัดการเรียนรู้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และนักเรียนร้อยละ แปดสิบเอ็ด ผ่านเกณฑ์การประเมิน
ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมิน การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มในตำแหน่งครูผู้ช่วย ท่านคณะกรรมการมีข้อเสนอแนะประการใด ข้าพเจ้าขอน้อมรับ และจะนำไปพัฒนาปรับปรุงต่อไป